ชวนพี่น้องมาดูต้นไม้จากแดนใต้นะครับ อันนี้ได้ฉายาว่ามะค่าโมงแดนใต้ นี่ก็คือต้นหลุมพอนะครับพี่น้องนี่คือใบของเขา ใบมันนะครับ ใบเป็นมันเลยทั้ง ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ สัน หลังข้างใบของเขาจะออกสีออกแดงๆหน่อย มีแดงนิดนึง ใบมันมากครับพี่น้องนี่ครับ จับดูก็ลื่นนะครับ ต้นนี้สัก2 ปีนะครับ ไม้จากแดนใต้มาอยู่ที่ปทุมธานี ดูสิครับว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเขาเป็นไม้เฉพาะถิ่นชอบชื้นนะครับ แต่2 ปีนี้ก็โอ้โหก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูลำต้น ไม้หลุมพอนี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็มีลวดลายสวยครับพี่น้องสวยมากนะครับ นี่ครับนี่คือลำต้นของเขา2 ปีก็ราวๆสัก2 เมตรได้นะครับ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ มาปลูกที่ปทุมธานี จากแดนใต้มาที่ปทุมธานี เป็นการทดลองดูครับว่าจะเหมาะสมกับ สภาพแวดล้อมนี้หรือเปล่า นะครับ ถ้าเขาปรับตัวเก่งก็น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยมาเห็นต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปกติเห็นแต่เม็ด แล้วก็ต้นเล็กๆ ต้นกล้าเล็กๆนะครับ ต้นหลุมพอนะครับ